สวัสดีค่ะ FC ที่รักทุกท่าน ทั้ง FC ในประเทศและ FC ต่างแดนค่ะ วันนี้นิดวีแฟมิลี่จะมานำเสนอข่าวดังทั่วไทยเรื่องส่วยสติ๊กเกอร์ค่ะ ไปติดตามรับชมและรับฟังเดี๋ยวนี้กันเลยค่ะ
คุณผู้ชมฮะวันนี้ปฏิบัติการค้น สิบห้า จุดทลายรังกำนันนกมันมีข้อมูลบางข้อมูลที่บอกว่าทนายเอกกำนันนกเนี่ยเข้ามาบริหารแล้วบอกว่ามีเงินเนี่ย เจ็ดพัน แปดพัน ล้านนอกจากเรื่องฮั้วประมูลแล้วสิ่งหนึ่งคือเรื่องของส่วยสติกเกอร์ที่ก่อนหน้านั้นคุณวิโรจน์ลักขณาอดิศรจำได้ใช่ไหมฮะมีการออกมาแฉหมดเลยว่าพื้นที่ตรงนี้แหละมันมีเรื่องของส่วยสติกเกอร์และตำรวจทางหลวงเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย คุณคุณผู้ชมวันนี้เรามีโอกาสไปพูดคุยกับทางด้านของคุณอภิชาติไพรุ่งเรืองนะฮะประธานสมาพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยวันนี้มีการบอกเหมือนกันนะคำถามแรกเลยถ้ากำนันนกเป็นผู้มากบารมีในจังหวัดนครปฐมจริงแล้วมีการเกี่ยวข้องกับเรื่องของส่วยสติกเกอร์จริงๆมีข้อมูลมาก่อนไหมเพราะคุณอภิชาติเป็นประธานสมาพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยนะฮะวันนี้ถามว่าคุณอภิชาติรู้จักกำนันนกไหม คุณอภิชาติบอกส่วนตัวเนี่ยไม่เคยรู้จักนะแต่ได้ยินชื่อกำนันนกฮะแล้วรู้อุปนิสัยกำนันนกด้วยถ้ากำนันนก ไม่กินเหล้า จะกลายเป็นคนสุภาพเรียบร้อยใจถึงพึ่งได้แต่ถ้าเมื่อไหร่กำนันนกดื่มเหล้าเข้าไปแล้วเราก็จะกลายเป็นคนโผงผางทันทีส่วนตัวมองว่ากำนันนกน่าจะเป็นคนรับเคลียร์เรื่องของส่วยรถบรรทุกจากคนอื่นฝากมาอีกทีนึงเพราะกำนันนกเนี่ยถือว่าเป็นผู้กว้างขวางและก็มีอิทธิพลและ บอกอาจจะเกิดการเคลียร์ไม่ลงตัวหรือไม่เลยทำให้รู้สึกเหมือนเสียหายจึงเกิดเหตุสลดนี้เกิดขึ้นในการที่มีการสั่งการลั่นไกฆ่าสารวัตรแบงค์ ส่วน ถามว่าสารวัตรแบงค์มีอุปนิสัยยังไงแล้วเข้าไปพัวพันเกี่ยวข้องกับส่วยสติกเกอร์เนี่ยเรื่องของรถบรรทุกเนี่ยวิ่งบนทางหลวงเกินน้ำหนักเนี่ยมันมีจริงไหมวันนี้คุณอภิชาติถามว่าบอกว่ารู้จักสารวัตรแบงค์ไหมบอกรู้จักฮะแล้วรู้จักเป็นอย่างดีด้วยเพราะวันนี้สารวัตรแบงค์เป็นคนจริงจังกับงานสามารถปราบส่วยสติกเกอร์รถบรรทุกได้อย่างเด็ดขาดถือว่าเป็นตำรวจน้ำดีแล้วข้อมูลที่เราเคยเปิดเผยไปแล้วบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยทางด้านคุณอภิชาติก็เคยมีการพูดคุยกับทางด้านของสารวัตรแบงค์ด้วยนะฮะแล้วบอกว่าสารวัตรแบงค์เป็นคนจริงจังทำงานไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนขึ้นมาเต็มจอก็ได้ฮะทีมงานแล้วบอกสารวัตรแบงค์ลองดูเวลานะฮะตอนนั้นเนี่ยตอนเวลาประมาณสักสายๆแล้วบอกกลางคืนดึกกลางคืนช่วงไหนครับพี่ทีมงานออกดูมาสองวันยังเงียบอยู่เลยนั่นหมายความว่าดึกดื่นค่อนคืนยังไงก็แล้วแต่สารวัตรแบงค์เป็นคนเข้าไปตรวจสอบหมดเลยนะฮะถ้าพื้นที่ไหนมีการรับแจ้งบอกว่าเจอในส่วนของส่วยสติกเกอร์รถบรรทุกที่บรรทุกดินบรรทุกหินบรรทุกปูนเกินน้ำหนัก แล้วก็มีการบอกเหมือนกันว่าเนี่ยเขาก็มีการแจ้ง บอกว่านี่ไงเจอเจอรถบรรทุกขนดินวิ่งเลยรถกรุงเก่ากรุงเก่าอันเนี้ยเขาก็บอกว่าเป็นคำศัพท์ที่ทางหลวงตำรวจทางหลวงรู้กันเป็นอย่างดีบอกรถกรุงเก่าวิ่งกลางวันแบบสบายเลย ผู้กำกับแบงค์ถามเลยฮะ เส้นไหนครับสารวัตรบอกเดี๋ยวผมให้ทีมงานไปตรวจสอบ ราชบุรีมาเลยรับทราบครับเขาบอกนี่ไงตำรวจน้ำดีแล้วสารวัตรแบงค์ไปมีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับส่วยสติกเกอร์ไหมวันนี้คุณอภิชาติบอก อาจจะเข้าไปมีส่วนรู้เห็นแต่สารวัตรแบงค์ไม่รับเงินในส่วนของส่วยสติกเกอร์เลยเป็นชนวนเหตุในการสังหารครั้งนี้หรือไม่ลองฟังเสียงคุณอภิชาติดูฮะ
จากที่เราได้ยินมา ว่ากำนันนกอ่ะเวลาไม่ดื่มเหล้าก็จะเป็นคนสุภาพเรียบร้อย แต่ถ้าดื่มไปแล้วก็จะเป็นคนโผงผางอะไร สารวัตรเนี่ยจะไปอยู่ที่นครปฐม แล้วก็คนเก่าก็ถูกย้ายไปตอนที่มีเรื่องส่วยดังไง นะฮะ ก็เขาจับจริง เท่านั้นเอง น้ำดีแล้วก็ผมบอกตรงเราต้องการตำรวจแบบนี้ แบงค์เข้าไปเสียชีวิตเนี่ยผมคิดว่าคงจะเรียกเขาไปคุย เรื่องส่วยเรื่องอะไรนี่แหละใช่ไหม เพราะว่าผมได้ยินข่าวนะ ว่าจะมีการ เริ่ม ที่จะทำสติกเกอร์กันแล้ว เริ่มกลับมาแล้วจะเริ่มกลับไปแล้วผมได้ข่าวมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบเดือนที่แล้ว ว่าสติกเกอร์จะจะขึ้นมาอีกแล้ว
คุณผู้ชมฮะแล้วบอกว่าได้ข่าวมาสักพักหนึ่งแล้วแล้วสุดท้ายแล้วเรื่องของส่วยทางหลวงแล้วส่วยสติกเกอร์จะเป็นชนวนเหตุในการสั่งตายสารวัตรแบงค์ไหม กลับมาตรงนี้ฮะทีมงานแล้ววันนี้มันมีเรื่องเรื่องหนึ่งที่อมรินทร์ทีวีได้ข้อมูลมาแล้วบอกเป็นข้อมูลที่ค่อนข้างที่จะ exclusive จริงๆแล้วบอกข้อมูลนี้จะเป็นชนวนเหตุในการสังหารสารวัตรแบงค์ไหมเพราะวันที่เกิดเรื่องกำนันนกผู้ชายที่อยู่ข้างหลังตรงนี้ฮะมีการพูดคุยกับผู้กำกับเบิ้ม แล้วก็บอกว่าเรื่องของส่วยสติกเกอร์จะเป็นมูลเหตุในการสั่งตายสารวัตรแบงค์หรือไม่ คุณผู้ชมฮะไปดูข้อมูลหน่อยเพราะอย่างที่บอกไปแหละบอกว่ากำนันนกเป็นผู้มากบารมีจริงๆแล้ววันนี้บอกวันเกิดเรื่องวันจัดงานเลี้ยงมันมีคำพูดบางคำพูดของกำนันนกพูดคุยกับผู้กำกับเบิ้ม แหล่งข่าวที่ได้มาเป็นคนสนิทแล้วใกล้ชิดกับทางด้านของกำนันนกอย่างมากนะฮะแล้วบอกว่ากำนันนกเป็นคนพูดคำนี้กับผู้กำกับเบิ้ม ตอนนี้พรรคก้าวไกลไม่ได้เป็นรัฐบาลแล้วขอทำส่วยสติกเกอร์ได้ไหม พูดคุยกับผู้กำกับเบิ้มนะฮะ หลังจากนั้นผู้กำกับเบิ้ม ก็มีการพูดคุยกับกำนันนกบอกไม่ได้แบงค์อะดูเรื่องนี้อยู่แบงค์ก็คือสารวัตรแบงค์ฮะคุณผู้ชม กำนันนกอยากทำส่วยสติกเกอร์ คุยกับผู้กำกับเบิ้มแต่ผู้กำกับเบิ้มบอกไม่ได้แบงค์ดูเรื่องนี้ดูหลังจากนั้นทางด้านกำนันนกก็บอกว่าอย่างนั้นก็มีการพูดคุยกันมาสิให้โทรศัพท์กันมา แล้วสารวัตรแบงค์ก็เลยมาโผล่ที่งานวันนั้นที่บ้านกำนันนก มีการสอบถามกับสารวัตรแบงค์ว่าให้ทำส่วยสติกเกอร์ได้ไหมสารวัตรแบงค์บอกทำส่วยสติกเกอร์ไม่ได้ หลังจากนั้นข้อมูลจากคนใกล้ชิดกำนันนกบอกกำนันนกโมโหบวกกับเมา
อืม
เลยมีการให้มือปืนนั่นก็คือหน่องท่าผาลั่นไกยิงสารวัตรแบงค์ นี่คือข้อมูลสำคัญที่อมรินทร์ทีวีเราได้มานะฮะคุณผู้ชมแล้วบอกว่าข้อมูลนี้ก็อ้างอิงจากคนสำคัญแล้วคนสำคัญคนนี้ก็ให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรื่องของส่วยสติกเกอร์มันจะเป็นชนวนสังหารในการสั่งฆ่าสารวัตรแบงค์ไหม
อืม
แล้วสารวัตรแบงค์บอกทันทีไม่ได้ไม่เป็นคนที่รับส่วยจากผู้มีอิทธิพลผู้มากบารมีอย่างกำนันนก
วันนี้ค่ะรองศาสตราจารย์ร้อยตำรวจเอกดรจอมเดชตรีเมฆท่านเป็นรองคณบดีวิทยาลัยนวัตกรรมสังคมของม.รังสิตแล้วก็เป็นตำรวจเป็นรุ่นพี่ของสารวัตรสิวนะคะหรือว่าสารวัตรแบงค์คุณผู้ชมคะเขาบอกว่ารู้จักสารวัตรแบงค์ตั้งแต่สิบปีที่แล้วอ่ะตั้งแต่ยังเป็นนายตำรวจชั้นผู้น้อยอยู่เป็นร้อยตรีร้อยโทเรียนจบมาแล้วก็มาเรียนปริญญาโทที่นี่ก็เลยได้มีการสนิทสนมกันหลังจากนั้นก็เหมือนกับเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันคุณผู้ชมคะวันนี้อาจารย์จอมเดชน่ะคือท่านเป็นคนที่สูญเสียคนสนิทไปเลยนะคะถามว่าสนิทขนาดไหนสนิทถึงขนาดที่ว่าเคยปรับทุกข์กันเรื่องส่วยตอนก่อนหน้านี้จำได้ใช่ไหมที่คุณวิโรจน์ออกมาเปิดเผยเรื่องส่วยทางหลวงส่วยสติกเกอร์ส่วยรถบรรทุกคุณผู้ชมคะตอนนั้นน่ะคือพอได้ข้อมูลว่าทางด้านของสารวัตรแบงค์ได้เลื่อนเป็นสารวัตรทางหลวง
อืม
แล้วก็มีการนัดคุยกันก็ยังคุยกันอยู่ว่าเดี๋ยวมันจะมีเรื่องแบบนี้เข้ามานะ
อืม
มันเลี่ยงไม่ได้หรอกเพราะจริงๆประเทศไทยเราก็ต้องยอมรับพูดกันแบบไม่ได้โลกสวยมันจะมีคนที่เสนอให้ซึ่งทางด้านของอาจารย์จอมเดชเคยบอกว่าเนี่ย พูดกับสารวัตรศิวกรนะคะบอกระบบตำรวจเงินเดือนมันน้อยนะแล้วมันจะมีเงินเวียนเข้ามาหาหลายภาคส่วนไม่ได้สอนน้องให้ปิดประตูไม่รับเงินนะเพราะมันจะอยู่ไม่ได้ อยู่ไม่ได้ไม่ได้หมายถึงฐานะทางการเงินนะคะ คุณผู้ชมนึกภาพออกใช่ไหมมันจะอยู่ไม่ได้ ในหน้าที่การงาน แต่ถ้าได้เงินมาแล้วเนี่ยไม่เดือดร้อนใครเอามาให้ลูกน้องมาแบ่งปันกันก็ย่อมได้เพราะว่าตำรวจมีการใช้จ่ายเยอะคุณผู้ชมเขาบอกว่าสารวัตรศิวกรตอบกลับมาว่าผมไม่คิดจะรับเงินแบบนี้ผมอยู่ได้แค่นี้ก็พอแล้วตอนนั้นถึงได้นับถือน้ำใจน้องคนนี้เลยเพราะแม้แต่คือมันปฏิเสธไม่ได้อะว่ามันจะมีคนมาหยิบยื่นให้แต่ก็บอกน้องไปว่าถ้าไม่เดือดเนื้อร้อนใจไม่เดือดร้อนใครอะค่ะ
อืม
ก็รับ คุณผู้ชมคะน้องเนี่ยไม่รับจริงๆแล้วสุดท้ายเนี่ยมันก็ทำให้น้องมาจบชีวิตในวันนี้ส่วนเรื่องของผู้กำกับเบิ้มอันนี้ก็เป็นรุ่นพี่ของท่านอีกเหมือนกันนะคะ รู้แค่ว่าเจอกันครั้งสุดท้ายในงานศพของสารวัตรศิวกรตอนนั้นเห็นเลยว่าท่านมีความเครียดมากก็เข้าใจความรู้สึกแต่ถามว่าตัวของผู้กำกับเบิ้มจะรู้เรื่องของส่วยสติ๊กเกอร์ส่วยทางหลวงไหมอันนี้เบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยตอบไม่ได้จริงๆ
เพราะว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าเงินมันน้อยมากเงินเดือนตำรวจมันน้อยมากและเงินที่สำคัญคือเงินทำงานมันไม่มีนะครับ เพราะว่าตำรวจมีภารกิจเยอะนะครับลูกน้องไปเฝ้าจับ ผู้ร้ายทีหนึ่งก็เบิกอะไรก็ไม่ได้เนาะภารกิจที่ต้องใช้จ่ายเต็มไปหมด นะ ทุกวันนี้เราก็เราก็ใช้ชีวิตกันแบบนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งมันไม่ถูกนะแต่ว่า มันก็ต้องทำไปแบบนี้เพราะว่ามัน หลวงไม่ได้ให้เราอ่ะอืมซึ่งสิวมันก็บอกว่ามันก็รับคำสั่งมาอยู่แล้ว คือมันมันมันไม่ทำอะไรอย่างนั้นอยู่แล้วพี่ก็รู้เออแล้วก็ แล้วก็แค่นี้ผมก็อยู่ได้สบายใจแล้วไม่ไม่ได้ต้อง อยากได้อะไรอยากมีอะไรก็ก็ก็คุยกันประมาณนั้นวันนั้นแล้วก็ฉลองยินดีกันใช่พอไปอยู่พื้นที่ไหนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโรงพักหรือหน่วยเฉพาะเนี่ย มันก็จะต้องพึ่ง พึ่ง ผู้มีอิทธิพลในพื้นที่มาดูแล ปรับปรุงซ่อมโรงพักซ่อมห้องน้ำโรงพักสร้างป้อมจราจรซื้อแผงกั้นเหล็กซื้อกลวยเราจะเห็นใช่ไหมอะไรบริจาคโดยคนนั้นคนนี้เนี่ยมัน มันต้องเป็นซะอย่างนั้นเนี่ยนะครับ
ชม อันนี้เราไม่โลกสวยนะฮะ ถ้าตำรวจน้ำดีคนหนึ่งถ้าไม่รับเงินจากผู้มากบารมี ผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ มันจะอยู่ไม่ได้ ไม่ใช่ว่าอยู่ไม่ได้ เพราะไม่ได้เอาเงินมาแล้วจนและใช้ชีวิตอยู่ไม่ได้นะฮะ แต่ระบบมันจะเสียแล้วมันจะอยู่กันไม่ได้
คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ ขอ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งให้เป็นสีดำไว้ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย